สบายดี สวัสดี สบายดีมาทุกคนทุกคนมื้อนี้มาเจอกับสอง Ling สาวลาวมื้อนี้ Ling สาวลาวกะมาทักทายสบายดีเบิดทุกคนเนาะเป็นมื้อวันอาทิตย์อืมที่แรก Ling ว่า Ling จะไลฟ์สดเนาะแต่ว่า Ling บ่ได้ไลฟ์สดซ้ำทุกคนเพราะว่า Ling เอ่อเขาเจ้าจะมากวดโควิดเนาะเพราะว่าเอ่อขั้นตอนเนาะเพราะว่าหอพัก Ling น่ะ คนติดโควิดหลายแล้วเขาเจ้าก็จะมากวดโควิด ฉะนั้นเนาะ Ling จะพาทุกคนมาเบิ่งขนมเนาะที่ว่าเป็นขนมเค้กที่ว่า Ling มักที่สุดเลย <laughs> Ling สิพาทุกคนมาเบิ่งขนมเค้กที่ว่าอร่อยแล้วก็แซ่บที่สุดสำหรับ Ling อยู่ที่เวียดนามเนาะตั้งแต่ Ling กินขนมเค้กหลายๆแบบมาเนาะบ่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตชาเขียวอืมต่างๆเนาะที่ว่าเราเคยกินบนมะพร้าวหลายอย่าง แต่ว่า Ling ค่ะเป็นคนบ่ค่อยมักกินของหวานแบบนั้น ถ้าเป็นขนมเค้กก็ต้องเป็นขนมเค้กออกสไตล์แบบเค็มเป็นเป็นพวกแบบออกมีของคาวปนนำจั่งซี้เนาะเดี๋ยวทุกคนสิแปลกใจว่า เออเป็นจั่งใดเดะเนาะอ่าขนมเค้กอิหยังขนมเค้กมันต้องออกหวานเนาะแต่ว่าเป็นขนมเค้กไส้เค็มทุกคนก็อาจจะยังบ่ทันได้เคยเห็นว่าขนมเค้กไข่ไข่เค็มนี่สิเป็นจั่งใดแล้ว Ling เองเห็นขนมเค้กแบบนี้นี่ Ling เห็นตั้งแต่ขายตั้งแต่แบบอยู่เวียดนามเนาะอยู่ประเทศอื่น อยู่ประเทศลาวเราประเทศไทยเราก็ยังบ่ทันได้เห็นขาย หรือว่าอาจจะมีขายแต่ว่าแม่น Ling บ่เห็นเนาะแต่ส่วนหลายแม่น Ling บ่เห็นเลยเนาะอยู่ประเทศลาวแล้วก็ Ling ก็บ่เคยกิน เมื่อก่อนหั้น Ling เห็นขนมเค้กค่ะ เขาเจ้าจะว่าเอ่อเป็นขนมเค้กแบบมาเป่า Happy Birthday เนาะแต่ว่ามื้อนี้ Ling จะมารีวิวขนมเค้กอีกแบบเนาะของคนเวียดนามที่ว่าเอ่อไผบ่มักกินของหวานก็สามารถกินแบบขนมเค้กคาวก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันสิเป็นจั่งใดนี่ทุกคนเป็นขนมเค้กแบบนี้เนาะอันนี้เป็นลักษณะรูปแบบเป็นแบบขนมนั่นแหละ แต่เป็นขนมเค้กที่ว่าเขาเอาเจ้าเอามาเป่าเค้กคือกันเนาะแต่นี่แม่นในรูปแบบที่ว่าเอามากินเอ่อเอามากินเนาะบ่ได้เอามา Happy Birthday กันหั้นนะถ้าเป็น Happy Birthday ถ้าเอามา Happy Birthday มันสิหน้าตาสวยกว่านี้ นี่นะเขาเจ้าก็กล่องนี้กล่องนี้กล่องหนึ่งเอ่อห้าสิบห้าสิบพันดงทุกคนกล่องหนึ่งห้าสิบพันดง นี่ทุกคนกล่องหนึ่งห้าสิบพันดงถูกอยู่เอ่ออ่าซาวห้าพันกีบเพราะว่าเงินบ้านเราก็ลงแรงเนาะทุกคน เงินเงินเงินกีบก็ลงแรงแบบครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะปัจจุบันนี้อ่าซาวห้าพันกีบ ในซาวห้าพันกีบนี่จะมีมีหยังแหน่ทุกคนเคยเห็นบ่ขนมเค้กเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อเอ่ ซาวห้าพันกีบนี่แม่นถูกอยู่แปดสิบบาทเนาะทุกคน โอเคได้แปดสิบบาทรู้สึกว่าก็ถูกแรงเนาะทุกคน นี่มันจะมีไข่เค็ม ทุกคนเห็นบ่จะมีไข่เค็มแล้วก็เนย แล้วก็หมูหยอง แล้วก็ตามด้วยแบบครีม ครีมไข่แบบมายองเนสเนาะ แล้วก็ฐานลุ่มนี่ก็จะเป็นขนมปังเด้อทุกคน เดี๋ยว Ling สิมาซิมให้ทุกคนเบิ่งว่าขนมเค้กที่แซ่บที่สุดเนาะสำหรับ Ling สาวลาว Ling จะมักกินแบบนี้ อันนี้ทุกคนจะคิดว่าหน้าตามันบ่สวยที่จริงแล้วอันนี้แม่น Ling ซื้อในรูปแบบขนมเค้กเอามานั่งกินเล่น แต่ว่าคันเอาไป Happy Birthday มันจะมีรูปแบบที่สวยงามกว่านี้ เดี๋ยว Ling จะซิมให้ทุกคนเบิ่งเด้อว่ามันจะแซ่บส่ำใด Ling จะบอกรสชาติ <laughs> อืม อุ๊ยใส่เน้นๆเลยทุกคน เป็นแบบขนมเค้ก ขนมเค้กรสเค็มว่าซั่นซะ หาไสบ่มีเลย มีแต่อยู่นี่ที่เดียวเนาะ อืม เขาเจ้าจะซื้อไปเป่างานวันเกิดแบบเรากินรสหวานหลายเราก็เลี่ยนเนาะ เราก็ต้องมีของคาวแบบมีทั้งคาวทั้งเค็ม อื้อ เหนียวยืมๆเลย นี่นะทุกคน มีไข่เค็ม หมูหยอง ราดด้วยหมูหยอง ขนมปังก็นุ่มๆ Ling สิซิมให้เบิ่งเด้อ อืม อื้อหือ อร่อย อร่อยแรง อืม แซ่บ บอกว่าแซ่บ กินหลายก็ตุ้ย รสชาติแบบแซ่บแรง มัน มันจะออกมันๆ หลักๆก็คือแม่นมัน นัว เค็ม หวาน แล้วก็เค็มก็คือแม่น อ่า ความเค็มนี่แม่นได้จากหมูหยองเนาะทุกคน ว่าหมูหยอง หมูหยองเยอะๆแบบใส่แน่นๆเลยทุกคน อืม เค็มนี่แม่นออก อยากออกเค็มหมูหยอง มันนี่ก็คือแม่นมันแบบแยม แยมข้าวหวดเห็นบ่ แยมนี่ข้าวหวดนี่นะ อืม แล้วก็มันด้วยไข่เนาะทุกคน กินโซกินยั่วๆ ช่วงนี้มันกินยั่วๆจ้า <laughs> กินยั่วทุกคน อืม อร่อย ขนมปังแบบนุ่มเนาะทุกคน แต่ว่าสินุ่มแรงก็บ่ถึงขนาดนั้น แต่ว่านุ่ม นุ่มกว่าร้านเค้กทั่วไป แล้วร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่ามีชื่อเสียงเนาะทุกคน ร้านชื่อเสียง เขาจะขายแบบดิบๆ ดิม Ling <laughs> Ling Ling ลืมถ่ายสถานที่ร้านเขาขายให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า Ling เองน่ะเห็นแต่หมู่เขาเว้าว่ามันแซ่บ แต่ Ling เองก็บ่เคยไปซื้อมากินเองจักเทื่อ แล้ว Ling ก็ไปซื้อทุกคน รู้บ่ร้านน่ะร้านดังอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าจะขายอยู่ในเรือนเนาะ เขาเจ้าขายแบบดิบๆ แบบ สิว่ามันมีแต่ในเพจเนาะ เราไป เราไปเบิ่งเห็นเพจเราก็ไปซื้อตามอยู่ร้านเขาได้ แต่ว่าสิมีร้านนั่งกินบ่ มีแต่ซื้อมากินกับอยู่เรือนเนาะ ร้านแบบน้อยน้อยแรงเลยทุกคน แบบร้านน้อยน้อยแต่ว่าเขาเจ้าขายดีแรง อืม แบบนั้นเนาะ คันมีโอกาสครั้งหน้า Ling สิพาทุกคนไปเบิ่ง ยั่วๆจ้าทุกคน อื้อหือ หมูหยอง อืม ข้าวแดงนะนี่ อร่อย ตอนนี้ก็เวลาอยู่ห้าโมงครึ่งเนาะ ห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นเนาะ อืม ห้าโมงเย็น กะใกล้จะค่ำแล้วก็จะกินข้าวแลงเนาะ มื้อนี้ Ling ก็จะกินขนม กินผู้เดียวทุกคน หมู่เขาย้านตุ้ย เพราะว่า Ling น่ะ Ling น่ะจ่อยแล้ว Ling ก็เลย <laughs> อยากกินหยัง Ling ก็กิน หมู่เขาย้านตุ้ยเขาก็บ่กินนำ แต่ว่าช่วงนี้ Ling ก็อยากหยัง Ling ก็กินสบายใจ <laughs> จะไปกินชาบูอยู่ทุกคน มันฮอดชาบู อืม เดี๋ยวนี้เนาะ ไปไทยก็สบายแล้ว เขาเจ้าจะมีให้การกักตัวบ่พอคราวหนึ่งก็ได้ออกเนาะ ต่อไปแฮ่งก็สิกักเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าก็ต้องได้กักญ้อนว่าพยาธิโควิด แต่ว่าก็เห็น เห็นคนเที่ยวไปไทยก็เลยตามที่ Ling เห็นก็เห็น อ่า พวก อืม อ้ายลูกเขยใส่มองหยังบ่ แต่ว่าเขาเจ้าร้องเพลงเนาะ ลาลาว่าซั้นซะ ก็เป็นนักร้องเขาไป ไปเฮ็ด อ่า เพลงอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ เขาเจ้าไปเบิ่งเขาเจ้าในการเดินทางเขาเจ้าก็ให้กักตัวเท่าใดสิบวันบ่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปหยังเนาะ อืม ไปกักตัวหยังท่า แล้วก็เฮ็ดผลกวด อ่า ซี พี อาร์ หยังบ่ เฮ็ดกวดแบบพวกเบิ่งเชื้อหยังเนาะ ตามที่เห็นเขาเจ้าไป แต่ว่าคัน คัน Ling จะไปก็ Ling ก็นัด เว้ากับครอบครัวอยู่ว่าคันว่าเปิดก็จะไปเนาะ Ling ก็จะเมือแล้วก็จะไป อืม ตอนนี้ Ling ก็ยังอยู่เวียดนามอยู่ เห็นทุกคนหลายคนก็ถาม เสียดาย เสียดายหมูหยอง มาเด้อกินนำกัน หมู่เขาเจ้าอยากกินนำอยู่ บ่ให้ออกเงินนำดอก ให้กินซื่อๆมาเด้อ อืม คืออ่ะ อร่อย อร่อยมาก แซ่บ คิดฮอดชาบู คิดฮอดขนมโดนัท Ling อยากกินโดนัท มัน มันมันนำไข่แล้วก็ยังมามันกับเนยขาวๆอีกเนาะ แต่เนยขาวๆ Ling บ่มักปานใด Ling มักแต่หมูหยองกับไข่ ไข่เค็ม อืม อร่อย อร่อยมากเลยทุกคน ในหอบ อ่า ในหอบสามเดือนเนาะ บ่ได้กินขนมเค้ก อืม เอาละ ขนมเค้กอันนี้กินหลายๆก็ เลี่ยนเนาะ <laughs> แต่ว่าซื้อมาใหม่กินแบบหลายๆหอบเอากินหลายมันก็รู้สึกแบบเลี่ยนๆแบบมันมันเนาะมันมันหลายมันมันหลายเกินไป <laughs> นะทุกคนอา Ling จะกินเพื่อทุกคนเด้อครับนี่ อืม อืม อร่อย เดี๋ยวจะกินอีกคำหนึ่งก่อน กินอีกคำหนึ่งสิขอตัวลาไปก่อน อืมอืมอืมอร่อย Ling จ๋าขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน Ling จะขอไปกินต่อกับหมู่เนาะบ่ให้หมู่ออกนำหรอกแต่ว่า Ling กินผู้เดียวก็จะบ่ไหวแล้วเพราะว่ากินหลายๆมันก็จะเลี่ยนเนาะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Ling มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาเพราะได้ Ling มีเงินซื้อขนมกินเนาะ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณหลายที่รับชมนะฟัง